สวัสดีครับคลิปนี้พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่อู่ช่างออดหนองบอนระยองครับคันนี้พามาดูทีเด็ด นะครับปั้นมาจาก เค ที เก้าสองห้า นะครับแล้วถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวจะพาไปดูรหัสเจ็ดสี่ เค ที เก้าสองห้า ครับ แปลงร่างเป็นเจ้าเมกา
เจ็ดสองห้าเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เค ที เจ็ดสองห้าอันนี้เจ็ดสองห้า
เอาเจ็ดสองห้าเหรอ
เจ็ดสองห้าแอตโวนะ
เค ที เจ็ดสองห้า เจ็ดสองห้ากับเก้าสองห้านี่เจ็ดสองห้าเล็กกว่า เก้าสองห้าใหญ่
เจ็ดสองห้าจะเป็นเพลาเดียว
อ่าเป็นเพลาเดียว
เก้าสองห้าเอ้ยเจ็ดสองห้าเป็นสองเพลา
ดู
เก้าสองห้าเป็นเพลาเดียว
อ๋อเป็นหน้าลิงเหมือนกัน
ได้พี่เกียรติคันนี้ก็ปีอะไรครับ
เจ็ดสองห้า
เคทีเค ที เค ทีเหรอเนี่ย
เนี่ย เค ที เจ็ดสองห้า
เจ็ดสองห้า
เออเพลาเดียว
เจ็ดสองห้านี่คือเอาเขาเดียว อ๋อถ้า
เจ็ดสองห้าจะเป็นสองเพลา
อ๋อ
ถ้าเก้าสองห้าเป็นเพลาเดียว
เออเก้าสองห้าเพลาเดียว
คนก็เรียกหน้าลิงกันฮีโน่หน้าลิง
รุ่นเก่าๆฮีโน่ไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่
เค ที อ่ะ
เครื่องเดิมน่าจะเป็นอะไรครับอันนี้
เครื่องเดิมเลยคันนี้คันนี้รู้สึกว่าจะเป็น
เฮ้ยอีเฮมันเก่าไป
หรืออะไรนี่แหละ
อ๋อ
แต่นี้เป็นสามแปดแล้ว เขาเปลี่ยนมารอบแล้ว เขาเปลี่ยนมาเป็น
สามแปด
พี โอ อะไรนี่แหละ พี โอ เก้าหรือไงนี่แหละ
อ๋อ ต่อท้ายเมก้าคันหน้าเหรอครับอันนี้
มีแหละ
คันหน้านี้น่าจะเดิม
มันจะเล่นพี่เนี่ย
แต่คันหน้าน่าจะเปลี่ยนแหละเปลี่ยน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 ละ
ตัวระยองเนี่ยบอกเลยว่าไอ้ถังเหลวนี่มันหาง่ายอะ
ยาเขาสวยมากเลย
ไม่ใช่เขาเป็นเอกลักษณ์มันไม่เป็นสนิม หนึ่งข้างในถังไม่เป็นสนิมเขาชอบระบบน้ำมันสะอาดโซนระยองอ่ะ
ทีเจ็ดสองห้าครับปั้นใหม่นะครับวาง หัวเมก้านะครับนี่ฮะเจ็ดสองห้า วางเครื่อง พี สิบเอ็ดคอม
มีสิบเอ็ดคอม
นี่
นี่หลังจากที่เรารีวิว
มีมีคีย์บอร์ดไหม
ชั้นสี่ซับในชั้นหนึ่ง
อ๋อคอมเหรอ
แล้วก็ดามบนดามล่าง
มีเมาส์ด้วยนะ หลังจาก
อะไรเมานะ อะไรเมานะ
มากับดินด่วนไม่ค่อยมีสาระหรอก
มีมีคีย์บอร์ดไหม
ยิ่งมากับพี่ยิ่งไม่มีใหญ่เลย
เมาส์ด้วยเปล่า
ช่องไอแอดกลายเป็นช่องไม่มีสาระเลยมากับเราเนี่ย
โอ้ยอย่าไปมีสาระเลยโอ้โห อันนี้เครื่องบ้านเรานะ
อ๋อข้างข้างไทยด้วย
เราก็รู้อยู่ว่าคอมอ่ะ
โอ
ตัวแพ้งอ่ะ
นี่เรารีวิวเสร็จเดี๋ยวพาไปดูช่างไฟในตำนาน
ซับในชั้นหนึ่ง
เครื่องเกียร์ซื้อเท่าไหร่สี่แสนว่าคันเนี้ย
โอ้โหเครื่องเกียร์สี่แสน
คันนู้นก็เหมือนกันโรงงานเหรอ
ข้างๆเป็น
ดูนี่ดูนี่
ฮะ
ข้างๆเป็นโรงงานเหรอ
เป็นโรงงาน
ข้างหลังเป็นโรงเหล็ก
โรงเหล็ก
ผมเหมือนอยู่ไต้หวันเลยดิ
อาอาดี
โอ้เป็นอย่างนี้เลยเหรอ
คล้ายกันเลยนี่นี่อย่างนี้
โอ้ไต้หวัน
นี่ก็ โรงประกอบรถนะเนี่ย เนี่ย
เนี่ยเราประกอบรถไฟฟ้า
ตอนนี้นะ
ใช่
ข้างหน้า
สิบล้อไฟฟ้าเนี่ยนะ
ใช่
ตัวต่างทาง
แต่เขาปิดเป็นความลับอยู่
เออไอ้บริษัทนั้นมั้งที่ว่าเขาเอาไปลองลากรถแมคโครดูนะ
เนี่ย
ที่ว่าใส่มอเตอร์
ลุงออดเนี่ยทำ
ใส่ไดเหรอ ไดใส่ไดมอเตอร์เนี่ยนะ
บนคาน
ต้องถามพี่เกียรติ
มีตัวกันบัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูหมาเนี่ยเฮ้ยเหยียบหางมันมึงเสร็จนะเนี่ยเดี๋ยวพี่จะได้พาไปโรงพยาบาลนะรีวิวรถอะ เดี๋ยวพาไปดูช่างไฟคนที่เดินไฟรถพวกเนี้ย
ของโซล่า เกียร์นะครับ น่าจะเป็นเกียร์ เอ็ม ศูนย์ศูนย์เก้า
ใช่น่าจะใช่
ถ้าถ้าเกิดว่าช่างหนีไปเมื่อคืนนี้รถเสียร้อนไม่น็อกหรอก
โอ้
อันนี้กินอะไร
อันนี้ไฟท้ายเบรกแห้ง
อ่ะเกียร์
หม้อลมมีตัวแล้วนี้
อันนี้ กินอะไร
เกียร์
น้องบอลน้องบอล
บอลเหมือนเดิม
น้องบอล
ใหญ่เนาะ
โอ้อำเภอหนองบอนไอ้ตำบลหนองบอนอ่ะ
ตำบลหนองบอน
เป็นเป็นตำบลเหรอ
ใช่ใช่
โอ้ยบ้านเสียเท่อยู่ใกล้นิดเดียวเอง <laughs> ขับไปเมื่อกี้ขับมอไซค์มาแป๊บเดียว
อยู่ใกล้ๆเลยเนาะ
ใกล้ๆเอง เราวนไปวนมามันไม่ใช่ว่ามันไปไกลนะ
มันก็วนอยู่รอบนี้แหละ
วนอยู่รอบนี้เลยเหมือนเหมือนสายโทรหนึ่งโทรสองอ่ะ
เออพ่อไอ้ขา
หาย มีเงินซื้อไหมล่ะ
เอาฟรีได้ป่ะ
พี่
นี่จานใครก็ไม่รู้เนี่ย อ๋อไอ้ท่อท่อนี่มันท่อใครวะ
อะไรเยอะเหมือนกันเนาะ
ท่อน้าอู่หรือท่อใครวะ
แล้วจะรู้แล้วจะรู้ไหมล่ะไหนไหนลองถ่ายแล้วผมจะรู้ไงล่ะว่าท่อใคร
อะไร เยอะ
ของเดิมเลยเขา
ถามมาได้
ไม่ไม่ใช่เจ้าของร้านซะหน่อยไม่ใช่เจ้าของอู่
เป็นแผ่นเหล็กปิดนะครับปิดโค้งตรงนี้ครอบตัว หม้อลมเบรก
เจ็ดสี่เจ็ดสองห้านะครับดามบนดามล่าง
แปดข้างไฟ
โอ้ดามแบบนี้นี่ ไม่กะว่าจะต้องเปลี่ยนคันใหม่เลยใช่ไหมเนี่ยดามขนาดเนี้ย เหล็กดามนี่นิ้วหนึ่งเลยเนี่ย เสื้อเพลาหลังก็เป็นของเมกา ใช่ไหมเมกาลมแห้งด้วยของเสียเท่ก็ตัวนี้ใช่ไหม
ครับ
ที่ว่าอยู่ เอส เจ็ดร้อยอ่ะ
แต่ของผมเปียกเปียกข้างนึงแห้งข้างนึง
เออเพราะมันซึมไง <laughs> ชินจระบีรั่ว อ๋อเหรอไม่ใช่อันนี้เล่นมุกเปล่า
ก็พี่เอาน้ำไปราดเมื่อกี้ไง
อ๋อไอ้นั่นฟูโซไอ้นั่น <laughs> เดี๋ยวปล่อยให้ทีมงานมาจาก เพชรบุรีกับทีมงานมาจากอ่าละหารทรายครับรีวิวก่อนผมมารีวิวบ่อยแล้วอู่ช่างออดอ่ะ อืม นั่นแหละปล่อยเขาพามไปก่อน <laughs> ปล่อยให้เขาพามไปก่อน
โฉมโฉมเดิมเก่าวันนี้ โฉมเดิมเก่าวันนี้
นี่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 เจเจจี
เจจินี่ต้องเจจิ
เออ อธิบายให้เขาหน่อยดิพี่เกียรติ
ต้องต้องห้าสิบอัพถึงจะรู้
เออเนี่ยเจจีอ่ะ
เนี่ยเขาเกิดทัน
อันนี้ไอโม่ ผมอยากได้เชสซีตัวนี้แหละผมจะเอามาวาง เอส เจ็ดร้อยหน่อย
เปอร์พาวเวอร์
ไอโม่เคสซีมันทนนะ
แปด
แต่ผมว่า ยู ดี ทนกว่า เอา ยู ดี มาวาง เอส เจ็ดร้อยแน่นอนกว่า
ดุมใหญ่แล้วอันนี้
อันนี้ก็เพลาใหม่แล้วเนี่ย
แซด เอ็ม แล้ว
กระบะลูกนี้ยังสวยเลยคันนี้ถ้าลงขายไม่น่าจะต่ำหก ได้ไหม
โอ้
ไม่น่าต่ำแต่แต่
แต่คันนี้กระบะทรงเนี้ยเขากระบะลูกเนี้ยเขาสามสิบสี่สิบปีแล้วเคยก็อยู่
แต่คันนี้เครื่องเครื่องเดิม
ทรงเดิมก็เนี่ย
คันนี้น่าจะไม่ถึงหรอกเครื่องเดิม
ตั้งแต่ผมหนุ่มๆนะคันนี้
รถบ้านเลยดิ
ตั้งแต่ผมสิบเจ็ดสิบแปดอ่ะ
ตอนตอนนี้จะหกสิบแล้ว
อันนี้สีสี อันนี้สีบางแท้ใช่ไหม บางแท้ๆเลยใช่ไหมเนี่ย
เคยวิ่งด้วยกันคันนี้เคยวิ่งอยู่อู่ตะเภาด้วยกันเนี่ย
อืม
ลึกจ้ะ
ลึกลึก
วันนั้นยังเจอเจ้าของอยู่
ปีปีลึกปีลึก
วันนั้น
ลึกลึกปีลึกปี
วันนั้น
วัยรุ่นปีลึก
ลึก
เจ้าของก็มาตอนตอนนั้นยังเป็นลูกเขยก็ขับใช่ไหมเจ้าของก็มายังคุยกันอยู่เอ้าพี่เคยวิ่งอยู่บอกเออใช่วิ่งวิ่งด้วยกันก่อน
ปีลึกปีลึกเป็นไงวัยรุ่นปีลึก
ตอนตอนนั้นผมยังสิบเจ็ดสิบแปดอยู่คิดภาพเลย
และตอนนี้
ตอนนี้จะห้าสิบแล้ว
ห้าสิบฝ่าอยู่แล้ว
สี่สิบเก้าแล้ว
ลองไปดูดิแอดลองไปเคาะประตูดูดิบางไหมบางจัดไหม
เขาก็ยังทรงเดิมอยู่เนี่ยกระบอกกระบะทรงเดิมอยู่เนี่ย
เครื่องก็เดิมนะ
เนี่ยสี่สี่
ซูโม่เครื่องเดิมมันตัวไหนอะ
เดิมสองยี่หน่อย
เนี่ยติดหัวอยู่น่ะใต้หัวน่ะของเดิมไหมน่ะพี่กิพี่พี่พุทธดูดิ
เดิมเดิมพี่อี
เดิม
เอ็ม ร้อยเนี่ยดูแล้ว
อืมอืม
อี เอ็ม เหรอ อี เอ็ม ใช่
อี เอ็ม ร้อยมันก็เครื่องสองแปดเลย
ไม่ใช่พี่
อันนั้น อี พี ร้อยใช่ไหม
ใช่
สองเออสองแปดห้า อี พี ร้อย
นี่แน่นอนว่าโซนนี้นะ
เออ
ระบบเบรกต้องเป็นชุดนี้เนาะ
ใช่ใช่ปล่อยเขาพามไปเลยเดี๋ยวผมยืนอยู่แถวเนี้ย
ของแท้ชลบุรี ต้องเป็นโปรเบรกชุดใหญ่ ถังลมสามลูก
<laughs> พอพาเข้ามารีวิว
สี่หัวยิงด้วย
แล้วคันนั้น
นี่รีวิวคนนี้ดีกว่า
ใช่ใช่ของเราต้องรีวิวกันอยู่แถวเนี้ย
อายุเท่าไหร่แล้วปีนี้
สี่สิบเก้ายังไม่ห้าสิบ
ไม่ใช่อ่ะ สี่สิบเก้านั่นอะไร
เว้ย
<laughs> จะบอกว่าสมองไง <laughs> คันนั้นล่ะไม่พาไปรีวิวคันนั้นหน่อยเชื่อมกระบะนะคืออะไรนะ เขามาทำอะไรถึงได้เชื่อมกระบะอย่างนั้นมัน
เขา
ก็ปั้นใหม่นั่นเหลือได้คตีเหมือนกัน
ก็นั่นแหละทำไมถึงต้องเชื่อม
เขาไอ้นี่
สโลป
สโลปใน
อ๋อทำเสร็จแล้วมา slope อีกจะทำสีอีก
อันนั้นก็เหลือได้คัสซีนะ
อันนั้นคัสซีอะไรอ่ะ
รถปั้นเหมือนกัน
ครับ เขาตีอะไรพี่อันนี้
คัสซี ฮีโน่นี่แหละคัสซีสองพวกสองจีนี่แหละ
อ๋อเขาปั้นใหม่แค่กระซีนเดียว
เฮียเฮียเฮีย ไอเสียท็อป
เครื่องบ้านเราเหมือนกัน
เชียงกงเท่าไหร่เนี่ย
ชุดเพลาเนี่ยชุดเบรกนะ
ชุดเนี่ยชุดเนี่ย
ชุดเบรกตัวนี้น่าจะไม่ต่ำกว่าสองหมื่น
เลย ฮะเนี่ย
อันนี้เหลือได้คัสซีเหมือนกัน
สองหมื่นถึงสองหมื่นห้า
สองหมื่นเลยเหรอ
ครับ
โอ้นึกว่าหนึ่งหมื่น ไม่อยู่แล้ว
หนึ่งหมื่นอะไรแค่เป็นของไอ้ ไอ้ เอฟทีอาร์บ้านเราก็หมื่นกว่าบาทแล้วหมื่นแปดแล้ว
สองหมื่น สองหมื่นเนาะ
ใช่ เอฟ ที อาร์ บ้านเราก็หมื่นแปดแล้วไอ้ทาง
อู้ยังยังเราใส่หกล้อนี่มันล้นไม่ล้นเนาะ
ไม่ได้หรอกพี่
ไม่ได้เนาะ
ไม่ได้ตัวยิงแบบนี้ลูกยางแตกหมดอะ
ใช่ไหม
ตัวยิงมันใหญ่เกิน พี่กดลงแป๊บเดียวนี่ไอ้คนซ้อนข้างข้างซ้ายอ่ะพุ่งออกกระจกหน้าไปเลย
ขนาดนี้เขาแบบล้อเยอะนะแต่ถ้าใส่หกล้อนี่แค่โอ้
ใช่ แต่เขายิงเพลาต่อเพลานะ
ดู อืม
อันนี้คานหน้าอาจจะคานหน้าคานหลังเนี่ยเพลาต่อเพลาเลยนะเนี่ยสังเกตดูลูกยิงเยอะๆเนี่ยใช่ใช่
เออ ใช่ไหม ลูกต่อลูกอ่ะ นี่
เวลาเบรกแตกนี่ไม่มีปัญหาเลย
นี่ดูอะชุดหม้อลมนี่ลูกลูกต่อลูกเลย
ใช่เวลาสมมติตัวนี้แตกก็เหลือยังเหลือไอ้พวกนั้นอยู่ safety ดีมาก
อืม
ไปเราไปพามทางนั้นต่อ
มีอะไรทางนี้
<laughs>
ดูดูดีโปรเจกต์
นี่พี่วุฒิมาดูนี่ส่วนมากบ้านเราเขากำลังเห่อย้ายกระจกจากตรงนี้ลงมาประตู คันนี้ย้ายจากประตูเข้ามาที่เดิม เขาอยากจะเป็นยูโรห้าแต่นี่อยากจากยูโรห้าอยากจะเป็นยูโรโฟ เขามีแต่ยูโรโฟจะเป็นยูโรห้า
ร้านจิลลี่นะ
เป็นงั้นไป ไอ้รถบ้านเราอ่ะไปเห่อตามญี่ปุ่น พากันมาเจาะประตงประตูพังไปหมดแต่คันเนี้ยสลับกันใช่ไหม เอาออกจากประตูกลับไปอยู่ตรงที่เก่า
เออนะ
บ้านเราตัวประตูไม่มีจะเอายูโรห้ามาใส่อะไรเนี่ย
แถวบ้านผมมาต้องเจาะเพื่อเอาขาเกาะข้างประตู
เอารุ่นใหม่มาใส่
เออของยูยูห้ามาใส่
ใช่ใช่ ใช่
รถบ้าน
เพื่ออยากจะให้รู้ว่าเป็นยูห้า
นี่ไงที่พาไปรีวิวรีวิวแมคโครอ่ะที่ว่าไม่มีดินติดแท็กอ่ะ
อ๋อ
นี่เขาปั้นไปสองคันแล้วหน้าสีเดียวกันเลยเนี่ย
คันนี้เพิ่งเสร็จใช่ไหมที่ว่ามามาสลับ
ไอ้คันนั้นเสร็จไปแล้วไอ้คันนี้ใหม่
สลับรถ มาอีก
คันนี้เกียร์อะไรพี่อันนี้เจ็ดเกียร์ไหม
ซีรีส์เจ็ดซีเจ็ดเกียร์ซีรีส์เจ็ด
อ๋อเจ็ดเกียร์ อ๋อ
slow กลางเหมือนกันแบบผมอ่ะ
ครับ นี่
ขาดไม่ได้เลยรถทางนี้แรงไม่แรงก็ต้อง slow ไว้ก่อน จริงๆแล้วแอดใส่เครื่อง เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยสิบห้าก็ได้นะ เพราะว่า slow เป็นหลัก
แล้ววิ่งเกียร์อะไรพี่สมมติเอาวิ่งมาถนนนะรถหนักวิ่งเกียร์อะไรเกียร์สอง
<laughs> ความร้อนขึ้นแหละ <laughs> คันนั้นเหมือนจะเปลี่ยนเปลี่ยนเครื่องหรือยังไงนะหรือว่าซ่อม
เปลี่ยน
เปลี่ยนเออแอด
สามสี่สี่เปลี่ยนเป็นสามแปด
หน้าคันนั้นก็เปลี่ยนเครื่องเป็นสามแปดอ่ะ อ่า โอ้โหมึงเบี่ยงสามร้อยหกสิบองศาเลยกล้อง <laughs> ไม่มีตัดเลยเออไม่มีตัดไม่มีอะไรเบี่ยงอย่างเดียว
เรียกเป็นสามสิบสี่
อืม ปกติน่าจะ เอ ศูนย์ เก้า ซี มั้งเนี่ยตัวเนี้ย รหัสเครื่อง ทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่ทำเครื่องเขามันเร็วอยู่ในเนี้ย ช่างไฟคนนี้คนเดียวนะช่างเน ช่างเนเกาะโพนะครับ ใครสนใจนะครับที่อยู่แถวระยองมีปัญหาเรื่องเขามันเร็วโทรหาช่างเนได้ หรือจะเข้ามาอู่ช่างอ่อนให้ช่างเนช่างเนส่วนมากจะมาอยู่ที่นี่แหละ แกจะมาประจำการอยู่นี่นะครับช่างเน นี่ครับ สามารถทำไฟของมันเร็วให้เสร็จได้ในภายในวันเดียวใช่ไหมช่างเน <laughs> ไอ้อะไรนะอีอีซูสามหกเอออีซูเครื่องสามร้อยเปลี่ยนเป็นสามหกศูนย์ใช่ไหมครับ
วันเดียวเสร็จนะ
วันเดียวเสร็จนะครับเนี่ยคันนี้ เป็น Isuzu เอฟ วี เอ็ม สามร้อยครับเพลาเดียว มาเปลี่ยนเครื่องเป็นสามหกศูนย์ หก ยู แซด แล้วช่างเนเป็นคนวายสายมันทำอะไรยากไหมช่างเน
ทำยังไง
มันต้องวายขึ้นไปทั้ง
แล้วต้องปั้นไว้รอก่อนไม่งั้นไม่เสร็จหรอกวัน
ต้องต้องเดินขึ้นจากจากเครื่องมาใหม่เลยใช่ไหม
ใช่
เพราะว่าระบบ
ไม่งั้นไม่เสร็จเราต้องปั้นไว้รอปั้นไว้รอนะ
กล่องได้เปลี่ยนไหมครับ
กล่อง ก็ต้องใช้ของสามหกเลย
อย่างนี้ไอ้ตรงกล่องที่อยู่หน้ารถนี่ก็ต้องทำขึ้นไปใหม่หมดเลยดิ
ทำใหม่
อ๋อแต่เราต้องทำรอไว้รู้ว่ามีรู้ว่ามีงานตัวนี้ก็ต้องทำรอไว้
ใช่ ใช่ต้องทำรอไว้ไม่งั้นวันเดียวไม่เสร็จหรอก
<laughs> อันนี้ก็แกะกันอยู่เนี่ยจะวันแล้วเนี่ย
แค่แค่ลื้อก็วันแล้ว
ไล่หา ครับ ไล่หาทีละเส้น เนี่ยจิ้ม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 หาตีดไม่ตีด อันนึงไปอยู่ทางนู้นอันนั้นมาจากไฟแล้วจิ้มหากาวใช่ไหมช่างนี่
อันนี้วัดหัวท้ายวัดมันอันนี้เปลี่ยนหัวจากปั๊มสายเป็นหัวคอม
อ๋อ
มันก็เลยย้ายตำแหน่งใหม่
ย้ายตำแหน่ง ที่ช่างนี่เอาสายสีแดงนี่ไปจิ้มนี่คือไฟมาจากแบตอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่วัดหัวท้ายเฉยๆว่า
อ๋อว่าท้ายมันไปอยู่เส้นไหน
ใช่
ถ้าเราจิ้มตรงนี้มันจะดังตีดใช่ไหม
ถูก
อืมไล่หาไล่หา
แล้วยกหัวคอมใส่ มันเป็นปั๊มสาย
ครับ
ไม่ยกหัว
ต้องต้องต้องเพิ่มกล่องแคนไหมมันถึงจะเข้าหน้าไม้ได้ความลงความร้อน
ตัวนี้ มีกล่องแปลงสัญญาณ
ครับเขาเรียกกล่องแคนได้ป่ะ
ไม่ไม่ไม่ใช่แคนตัวนี้ยังไม่แคน
อ๋อตอนนี้ยังไม่ใช่แคนจะไม่ใช่กล่องแคน จริงๆไม่ใช่ไม่ต้องใส่กล่องก็ได้ใส่เวทเกียร์แยกก็ได้นะแค่นี้
ได้ได้
เกียร์รถผมไม่ใส่เกียร์แยก นี่แหละถ้าช่างเหน่ไปสนามเมื่อคืนนี้รถเสียรอนวิ่งได้นะ
ใช่เปล่า
ช่างเอ๋ไม่ได้ไปเหรอเมื่อคืน
ไม่ไป
ไม่ได้ไป
ยุ่งหมดจะยุ่งกับนี่ไงสามร้อยนี่ไง เพิ่งไอ้สามร้อยสามร้อยแปลงเป็นสามหก
อืมรถแท้
รถแท้
สามหก
สามหกแท้ห้างเลย
แท้สามหกแท้ห้าง
เขามาทำเป็นเพลาเดียว
เครื่องสามหกเหรอ
รถสามหกแท้ห้างเลยมาเป็นสองเพลาเลย
ซื้อป้ายแดงมาแล้วมาทำเป็นเพลาเดียว
สติเอ็กซ์เลยพี่
เปลี่ยนเปลี่ยนสายไฟเปลี่ยนสายไฟผิดผิดผิด
เออ ก็ว่าเปลี่ยน
ซื้อป้ายแดงเลยแล้วก็มาแกะเป็นเพลาเดียวเพราะไอ้รถห้างเขามันไม่มีเพลาเดียวสามหกอ่ะ
เอาง่ายๆเอาลูกหลังมาเป็นลูกหน้า
ไม่ใช่เลยพี่แท้เลย จริง
อันนี้งงไปหมดแล้วเนี่ยเอาใหม่สิ
รถสองเพลา รถสองเพลา
ใหม่ใหม่ไม่งง
ซื้อมาเป็นรถสองเพลาแล้วก็ย้ายลูกหลังมาไว้ลูกหน้า เพราะลูกหลังมันเป็นเพลาเดียวไง
ใช่ เกียร์ยังเป็น แซด เอฟ อยู่เลย
อ่าไอ้แอดไม่เข้าใจใช่ไหมลูกหลังเนี่ยมันเป็นกระโปงเดียวไม่ใช่กระโปงยาว
ไม่หมายถึงว่า มันก็ตอนนี้พี่
เออก็ย้ายลูกหลังนะมาไว้ลูกหน้าแล้ว
ย้ายลูกหลังมาไว้หน้าไง
ตอนตอนนี้ไม่ไม่น่าได้ย้ายนะพี่
ย้ายลูกหลังมาไว้หน้าแล้วก็เอา
ย้าย แต่รถทำที่นี่
ข้างหลังก็ทำใส่คาน
ไอ้เอฟไปมองดูดิ
อ๋ออ๋ออ๋อย้ายหน้าย้าย
เอ
ย้ายหลังมาหน้าแล้วก็
อสองเผาอ่ะลูกหลังมันกระโปกเดียวกระโปกสั้นข้างหน้ามันจะกระโปกยาวของฝรั่งก็เอาฝรั่งออกเอาของไทยกลับมา
แต่แต่ของพี่เกียรติเขาฝรั่งนะแต่เขายาวแต่ผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะเขาเขาคุย
ผมก็ช็อกพอดี วันนั้นช็อกไปคนนึงแล้วอีกแต่ผวาไปเลยไม่ไม่นึก
<laughs> ก็คือย้ายย้ายเพลานะครับ ก็คือรถล่องมันไม่จำเป็นต้องสองเพลาเอาง่ายๆ
ใช่เจ้าของก็อยากได้สามหกแต่เป็นเพลาเดียว
บริษัทมันไม่ทำมาให้
มันไม่มีไง เขาก็เลยเอาสามหกนั่นแหละ
อ๋อนี่เอาสามหกแล้วก็
แล้วทำไมต้องมาทำเป็นสายไฟอ่ะช่างนี่ทำไมต้องเดินสายไฟ
มาต่อเป็นเพลาเดียว
สายไฟมันพัง
อ๋อโอ้โห
ก็บอกว่าที่ศูนย์ก็ทำวันเดียวเสร็จ
อ่า
เราก็ทำวันเดียวเสร็จเหมือนกัน
นี
คืนเดีย่วเสร็จ
คืนเดียวเสร็จเลยช่างนี่เป็นไงอ่ะ
เดี๋ยวน้อยหน้าเขา
ตอนนี้เราอยู่ไต้หวันนะครับตอนนี้ ดินด่วนบอกบรรยากาศเหมือนไต้หวันเป๊ะเลยที่เคยไปอยู่ โรงงานล้อมรอบอย่างเงี้ย เสียงคึกคืนอย่างนี้เลย
เสียงนี้เลยแบบมีแต่เสียงไม่ พัดลมแอร์
สมัยไอ้
นี่บรรยากาศเหมือนไต้หวันเลยแถวนี้
แถวเนี้ยเหมือนเลยเนาะ
โดนใจอย่างนี้
เนี่ยแอดคันเนี้ยคันเนี้ยนะเขาจะยกหัวนี้ออกแล้วหัวนี้ขึ้น
โอ้เท่นะ เท่นะ
<laughs> เฉยๆนี่
นี่ได้เอาหัวยาวออกแล้ววางหัวตัด
ใช่
อันนี้หัวตัดออกวางหัวยาว
ใช่เอาหัวยาวขึ้นเลย
สุดใจ
<laughs> สุดได้แหละ
เฮ้ยนี่เขาทำสีกระบะมาแล้วยังไม่ได้วิ่งเลยนี่หว่าเนี่ย
โอเค หลอกแอดไปเรื่อย
นี่ก็รถลูกเตี่ยน่ะ
อ๋อลงทำงานลูกเตี่ย ทีมงานลูกเตี่ยนี่แรงทุกคันเลย แต่ผมอยากไปถ่ายไอ้ไอ้นั่นอ่ะคนชื่อไอ้ไอ้พี่จักกระลอกอ่ะ
อืม
เวลาเขาถ่ายดินคงจะมันดีว่ะ
ไอ้แจ๊คก็วิ่งอยู่น่าจะวิ่งอยู่ซอยสามมั้งตอนเนี้ย
น่าจะเล่นกล้องดีคนเนี้ย <laughs> เหมือนพี่เกียรติเวลาเห็นกล้องแล้วแบบกระโดดได้บินได้แล้วเจ้าอินทรีบินได้ สุดท้ายก็มาอ้อนวอนช่างอ่อนเหมือนเดิม <laughs>
ล่าสุดคัสซีขาดไปแล้ว
อ้าวเอาอีกแล้วขาดตรงไหนอีกตรงเพา
หลังถังน้ำมัน
แม่แต่กลางเลย เออ
อีกสามวัน
เออ
ถ้ารถไม่พังเข้าอู่ก่อน
ตอน
หัวไปทางกระบะไปทาง
เมื่อกี้เห็นไหมเมื่อกี้ไฟท้าย เลี้ยวลงทั้งสองข้างแล้ว เป็นสูตรเดี๋ยวก็ช่างโอ๊ตอีกอะ
น่าจะ
ไอ้
<laughs> ยก
มี
เหี้ยมันวิ่งวันเดียวไปบางฝุ่นขาดซ้ายไอ้สายเมื่อกี้กูเข้าไปดูไอ้เหี้ยข้างขวาคดไปอีกแล้วโอ้โห
ขึ้นเนี่ย
น่า
ยกขึ้นเนี่ยมันต้องสูงไม่ได้ไง
น่าจะมีถึงสองหมื่นแล้วค่าบางฝุ่นอ่ะ
ไม่บอกว่า
ใจเสีย
<laughs>
ไม่บอกว่าพยางไม่ขายนะให้เลยผมไม่
ซื้อยกซื้อซื้อยกม้วนเถอะ
เนี่ยผ่านไปไปบ้านผมเนี่ยเดี๋ยวผมมี
เพศเลยเหรอบอกว่าสมเพศเลยเหรอคนขายผ้ายางเขาบอกสมเพศเลยอ่ะ
ให้เลยว่าไม่ขาย
ขาดบ่อยเหลือเกิน ไม่ขาดบ่อยได้ไงถอยยัดขนาดนั้น นี่คันนี้ก็
เฮ้ยอันนี้ทำไมแกะยากงี้วะ
ยก เปลี่ยนหัวเปลี่ยนอะไรใหม่ ทำระบบไฟ คันนี้น่าจะปั๊มสายเหรอ
แว่นอยู่นู้น
คันนี้เครื่อง พี สิบเอ็ด แล้วพี่เกียรติ
พีสิบเอ็ด
พี สิบเอ็ด ปั๊มสาย ปั๊มปั๊มสาย
ผมขาย
ก็นั่นน่ะหัวมัน
เอ้าเปลี่ยนจากหัวเมกามาเป็นเมกานี่นะ
ไม่ชอบเก่าแล้ว
อันนี้มันเป็นหัวคอมอันนั้นมันไม่คอม
อ๋อก็เลยไม่
ต่างกันยังไง
เออไม่อยากได้ภายในสีดำผมมองแล้ว
ใช่
เขาอยากได้ภายในสีดำไง
แล้วกลัวช่างไม่มีงานทำ
ก็ช่างไม่มีงานทำเนี่ย และอันนี้ก็ประกาศขายได้นะ
ถ้าเป็นเมกาเหมือนเดิม
ขายแล้วมั้งพี่ขายแล้ว
อย่างน้อยๆก็เกือบแสนอะ
ไอ้ยี่หมื่นวะ
เราขายไปเป็นแสนกันนะ
ฮะ
ไม่รู้เหมือนกันเขาว่าเป็นแสนไม่รู้เหมือนกัน
เป็นแสนอันนี้ก็แสนฝ่าแสนสามแสนสี่
อ้าวโหแหมเหมือนไปนั่งอยู่ด้วยเลย
อืม
เป๊ะ
ก็ผมเด็กเชียงกงอ่ะ <laughs> โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
เมื่อกี้